สวัสดีครับนานาตกปลา ทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูการผมสอนการใช้งานของ ARMANDO Frog ตัวนี้ครับ ที่กบยางเลยได้ ทั้งหมดจะมีสาม action ครับ แล้วก็เดี๋ยวดูว่ามันตีไกลแค่ไหน เดี๋ยวแกะก็ใหม่ๆเลยครับ นี่ครับ รูปลักษณ์มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ กบยางเป็นทรงแบบนี้ครับ ตัวเบ็ดเป็นตัวเบ็ดพิเศษนะครับ ตัวเบ็ดเฉพาะครับตัวนี้ เดี๋ยวมาดูว่าวิธีการตีของมันจะให้มันเลื้อยทำยังไง แล้วก็เดี๋ยวดูก่อนว่ามันตีนะทุกคนถามว่ามันตีไกลแค่ไหน วันนี้ผมใช้รอกคาซิตัสนะครับ รอกอ่าเป็น standard นะครับคาซิตัสนะครับ เดี๋ยวผมจะตีดูความไกลของมันนะครับ ดูความไกลก่อนผมจะตีให้ดูก่อน ว่ามันไกลแค่ไหนน้ำหนักดีแค่ไหน นี่ครับความไกลของมัน เห็นไหมครับ ดูความไกลของมันนะครับ อ่าอันนี้ เดี๋ยวมาดู action action แรกที่ที่กบยางตัวนี้ทำได้นะครับ คือหนึ่งเราตีเข้ามาแล้วก็มันเลื้อยเฉยๆใช่ไหมครับ อ่านะดูครับ เราตีปั๊บเอาแค่นี้พอนะครับ ดูนะครับว่าเราจะหมุนให้มันเลื้อยมาเป็นยังไง คือสายต้องเลี่ยน้ำนะครับ ดูสายต้องเลี่ยน้ำนะครับ สังเกตสายหน้านะฮะเลี่ยน้ำพอเลี่ยน้ำปุ๊บเนี่ยเราบังคับรอบให้มันส่ายได้ครับ คือเราหมุนต้องบังคับรอบให้มันมีพอมี action ครับ เห็นไหมครับ มันจะส่ายได้เห็นไหมครับ คือสายหน้าต้องเลี่ยน้ำนะครับ อย่าลืมย้ำว่าต้องสายหน้าเลี่ยน้ำนะครับ เลี่ยน้ำต้องเลี่ยน้ำดูนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเลื้อย หมุนมาเฉยๆปกตินะครับ มันจะเลื้อย อ่ะ แล้วก็ action ที่สอง ให้มันเลื้อยกว้างขึ้นครับ ตีครับ jerk ครับ เหมือนกบยางทั่วไป jerk ครับ เอาปลากัด เนี่ยครับ jerk เบาๆครับ jerk เบาๆ เดี๋ยว action มันจะ เอ่อ เนี่ยครับ jerk เบาๆ เห็นไหมครับ เดี๋ยวมันจะเลื้อยครับนะฮะ เห็นไหมครับ jerk เบาๆ มันจะเลื้อยกว้างๆครับ เห็นไหมครับ อ้าวปลากัดครับ อ้าว ปลากัดเอาหลุดไปเลย <laughs> เห็นไหมครับปลากัด เมื่อกี้นี่คือ action เราต้องค่อยๆอ่า jerk เบาๆนะครับ jerk ให้มันเลื้อยกว้างๆขึ้น แล้วนะก็จะเห็นอีก อ่ารูปลักษณ์เป็นอย่างนี้ครับ จะเห็นตะกั่วที่อยู่ที่ตูดใช่ไหมครับ จะเห็นตัวนี้ ตัวนี้ครับ ยางตัวนี้คือมันยาวหกเซนนะครับ แต่ว่าเรื่องปลาช่อนกินเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกลัวว่ามันจะกินเข้าหรือเปล่าเป็นตัวใหญ่ คือการหักงอของเหยื่อมันได้มันได้อย่างนี้เลยครับ คือกินปุ๊บ คือปลาช่อนพอกินปุ๊บสังเกตในคลิปนะครับ จะติดลงคอหมดนะครับ แล้วสังเกตตะกั่วอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ตูดนะครับ ถ้ายางเนี่ยมันค่อนข้างยืดหยุ่นได้นะครับ เราก็กันการสูญเสีย คือนี่กันไว้ก่อนเพราะปกติมันก็ไม่หลุดอยู่แล้ว อ่าให้เอากาวตาช้างหยอดที่ตูดเนี่ยสักหน่อยหนึ่งครับเพราะว่าเพื่อให้มันแน่นขึ้นป้องกันไว้ก่อนนะครับนี่คือป้องกันไว้แต่ถ้าคนไหนไม่ติดก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่าป้องกันไว้เวลาปลากินหรือว่าอ่ายางเนี่ยมันค่อนข้างยืดยืดหยุ่นครับเห็นไหมครับยืดหยุ่นเอ่อที่ผมเจาะรูไว้ก็คืออาจอาจจะยืดได้แต่กว่าจะมีโอกาสหลุดได้ก็คือเอากาวหยอดไว้ดีครับเดี๋ยวดูหน้าสับหน้าสับ ดูหน้าสับครับหน้าสับ ดูหน้าสับนะครับ เห็นไหมครับหน้าสับอันนี้หน้าสับนะครับ หน้าสับหน้าสับดิ้น เห็นไหมครับในแหนตีได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเป็นหน้าสับดิ้น เห็นไหมครับ หน้าสับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับหน้าสับ เห็นไหมครับ ในสาหร่ายในแหนเราสามารถตีได้หมดครับ หมุนมาก็มี action ครับเฉยๆมีสายดุกดิกดุกดิก โอเคครับเดี๋ยวเจอความมันกันตอนท้ายครับสวัสดีครับตอนน้าตกปลาทุกท่านครับวันนี้ผมมายังยังอยู่ที่เขาแหลมอยู่นะครับกลับบ้านไปรอบนึงแล้วก็กลับขึ้นมา เพื่อจะมาทำเหยื่อตัวใหม่ ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็น กบยางนะครับ เป็นกบยางที่มี action เลื้อยได้โดยไม่ต้อง jerk นะครับตัวนี้ พอตีออกไปแล้วสายเลี่ยน้ำแล้วค่อยๆหมุนกลับมามันจะเลื้อยปุ๊บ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 จะคล้ายๆ pencil ครับตัวนี้นะครับมันชื่อว่า ARMANDO Frog นะครับตัวนี้ นะครับ ARMANDO Frog ตัวนี้เดี๋ยวน่าจะเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวคงจะได้เจอกันแน่นอนครับตัวนี้เอามา test ผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ น่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับตัวนี้ก็เดี๋ยวดูกันว่า อ่ามันจะมีผลงานมากแค่ไหนครับเดี๋ยวมาดูกันครับ อ่าเดี๋ยวนี้นิดนึงครับคันที่ผมใช้วันนี้จะเป็น Tamiya ที ดี Air ครับตัวนี้ วันนี้เกาะ มาด้วยกับรอกตัวเก่งครับ ชิมาโน่โคนาด สายของ นูคาริครับ วันนี้ เต็มกราฟฝากไว้ด้วยนะครับติดตามผลงานด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ ARMANDO Frog ตัวนี้เป็นกบยางตัวใหม่ของค่ายผมนะครับ ตีมาเฉยๆก็มี action เลื้อย ปลาไม่ระแวงครับ สุดยอดครับขอบคุณมากครับผม ผมไม่ติดตัวหน่อยนี่ โอ้ย ผมปากกับตัวน้อยเดียว หาว่าเลย เหมือนปลาตอนเยอะๆ ARMANDO Frog ครับ เต็มปากครับ สุดยอดตัวเห็นเลย
ตัวเดียวไว้ก่อน เออปลามันก็คือเด็ก คือคือ
ใช่
มันก็ได้มันลง ตัวใหญ่มันตัวกัน
ครับ ARMANDO FROG ครับ เต็มกราฟ ครึ่งโลได้ครับ เต็มกราฟครับครึ่งโลได้
หัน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 หน้า
สุดยอดจริงๆครับ ตีมาเฉยๆ ค่อยๆหมุนมามันก็จะเลื้อยฟับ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 เลยครับ ARMANDO FROG ถ่ายรูปครับแล้วก็จบกันไป
หน้าตัวโดน
โอ้โห ARMANDO FROG ครับกำลังจะขึ้นเรือหลุดแล้ว โอเคไม่เป็นไรเอาใหม่ครับ ไม่มีตัวไซส์โลสองโลบ้างเหรอ
อืม
ถึง
อืม
เป็นโล
ไม่ติด
โอ้โหจะดึงแล้ว
มันติดตุ้ง
เกล็ดปลาครับ เกล็ดปลา
ตัวใหญ่มากเลย
โดนเกล็ดดูเกล็ดครับเกล็ดใหญ่มาก โดนเกล็ดปลาครับสองเกล็ดเลยครับเนี่ย
ทำไมไม่อยู่วะ
โดนเกล็ดปลาครับ
ทำไมไม่อยู่วะ
ไม่อยู่ ตัวใหญ่ด้วยอ่ะ
ไม่กัด
กินก็หลายกินก็หลาย แน่นอน กินก็หลายถึงเยอะจริงไหม
ส่งนิดเดียว ป่ะ โอ้โหหลุดพอดีเอาลงไปแล้ว <laughs> หลุดขึ้นเรือลงไปเลยครับ ARMANDO FROG ครับ สุดยอด มือจับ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 
เข้าไปไม่คิดนะ เดี๋ยวก็ถึงพอแล้ว มันก็เป็น แล้วแล้ว เจ็บ ผม ผมเจ็บนะ
โลกว่าครับตัวนี้ โลกว่าอีกแล้ว ก็อยากจะบอกว่า ARMANDO FROG อีกแล้วครับท่าน สุดยอดจริงๆตัวนี้ เตอร์อะไรไม่รู้ เต็มกราฟครับตรงนี้ เต็มกราฟ โลกว่าครับตัวนี้ ARMANDO Frog ครับ ตีไปสายเลี่ยน้ำหน่อยครับ แล้วก็ค่อยๆหมุนมาตามจังหวะมันจะเลื้อยปึ๊บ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 อย่างเงี้ยครับ และนี่คือกบยาง ARMANDO Frog ตัวใหม่ของผมครับฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ ARMANDO Frog ครับ ถ่ายรูปหน่อย ว่าโบ
ตอนนี้เห่าเรื่อง
ใช่ปะใช่
แต่ไม่ใช่
ใช่เนาะ
ไม่รู้หอน ยังไม่เห่ายังไม่เห่า
ที่เห่า หัวเฉยใช่ไหมตัดหรือเปล่า
หลุดไปแล้ว
ผมไม่เห่าผมแค่หอน
แค่หอนเฉยๆเกือบแล้วเกือบแล้ว
ARMANDO Frog ครับ ตัวใหม่ของผมครับเลยจุ๊บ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 ปลาไม่ระแวงครับ ไซส์โลได้ครับตัวนี้ สุดยอดครับ
เดี๋ยวไม่ใช่ งูเห่านะ
ARMANDO Frog